สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ Good morning Thursday morning พร้อมกับ เลิกงานนะคะเลิกงานแล้ว <laughs> เลิกงานกลางคืน <laughs> ส้มใจจังหน่อยกินซ่าแล้วจะไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้วันที่15เนาะ โอ้มื้ออื่นก็เลขออกตัวนี้16โอ้ผู้ใดได้เลขยังดีเนาะบอกแน่เด้อค่ะเด้อ แม่บ้านบ่มีเวลานอนฝันอยู่ <laughs> บ่ได้ฝันอยู่บ่ได้นอนอยู่ นอนกลางวันมันบ่ค่อยได้ฝันนะ มันเลยบ่ ก็สิถามว่าเอาพากันไปซื้อ เลขอยู่ไสซื้อเลขจังใดจังซี่นะฮะมีคนอยากฮู้อยากถามเนาะอันบ่ได้ขายเลขหรอกค่ะบ่ได้นี่ดอกแต่บอกสู่ฟังซื่อๆว่าเดี๋ยวนี้มันทันสมัยหลายมากมายเลยแบบ Facebook เนี่ยแหละค่ะ Facebook กับแม่ค้าอยู่นี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็มีเจ้ามือเจ้าหวยจากเมืองไทยนี่ล่ะเป็นคนออกคนหยังหรือเจ้ามือเจ้าหวยอยู่นี่ล่ะบ่รู้ล่ะ แต่ว่าก็ซื้ออยู่ในนี่ล่ะค่ะซื้ออยู่อังกฤษนี่ล่ะก็มีทั้งหวยแบบใต้ดินมีหวยหยังก็ฮานอยลาวดาวโจรก็มีนะ มันหลายหลายแม่บ้านที่สิซื้อตัวใดแม่ <laughs> คือหาเลขซื้อบ่พอ <laughs> แล้วก็ มีฮอดไม่ล่าสุดแม่บ้านเห็นเพิ่นพากันลงอัน แม่ค้าเนาะเพิ่นก็สิลงแบบว่าอหย่างก็หวยชุด10 ล้านของอันลอตเตอรี่น่ะหวยรัฐบาลหวยชุดน่ะ เพิ่นก็สิลงเป็นเลขเป็นเลขลงมาแล้วก็เฮาเลือกตัวเลข เลือกแล้วก็สั่งจองแล้วก็จ่ายเงินพร้อมละจองแล้วก็จ่ายเงินอยู่นี่ล่ะแม่ค้าอยู่นี่แต่ว่าก็ประมาณว่า อันซื้อแล้วก็บ่ได้ว่าได้ใบลอตเตอรี่มาดอกเฮาซื้อตัวเลขอยู่หั่นล่ะเขาสิล็อกให้เฮาจังซี่นะบัดนี้พอเฮาถูก อยู่เมืองไทยนั่นล่ะเขาก็สิมีขึ้นเงินให้เฮานำจังซี่แหมคันเฮาถูกนะ ที่แม่บ้านอ่านเบิ่งอยู่ในหั้นน่ะปาดโธ่ซั่นเนาะ เอ้ย มาดีแท้ซุนี้มาทันสมัยแท้ซั่นเนาะ บาดนี้เว้าถึงเรื่องหวยอยู่นี่นะหวยอยู่นี่ก็มีวันซุมื้อ มีซุมื้อค่ะหวยอยู่นี่น่ะแต่ว่าสิหนักๆสิมีอันที่ว่าอัน ลอตเตอรี่อัน National Lottery ของ UK น่ะสิมีวัน พุธกับวันเสาร์สองมื้อนี่สิเป็นของ UK นี่ ที่ว่าหวยหนักๆน่ะแล้วก็มียูโรคือยุโรปแล้วก็มาอังกฤษพร้อมอันนี้ก็เป็นเงิน หลาย แล้วก็มีอัน Hot Pick มีหยังซุมื้ออีกไหม Thunderball อิหยังสิมีอยู่ในหามื้อนี่7มื้อว่าง่ายหรือมีวันอาทิตย์เด็กนี่บ่ มีเบิดมีฮอดอีหยังก่อนมีซุมื้อว่าง่ายมีซุมื้อ แต่ว่ามันก็อยากถือยากอยู่แต่ว่าถือก็เป็นเงินหลายอยู่จังซี่นะแต่ว่ามันก็ถือยาก <laughs> ตะกี้เขาให้ถืก2ตัวหรือ3ตัวได้เงิน25ปอนด์เดี๋ยวนี้ให้ถืก4ตัวอันเลขตั้งแต่01ฮอด49หรือ50นี่ล่ะมีเลขซ้ำนี่แหละแต่ว่ามันเป็นเลขคู่ให้ถืก6คู่ค่อยได้รางวัลที่1จังซี่แหม แต่ว่าคันถืกได้เงินหลายอีหลีหลาย เป็นจังว่าเท่าใดร้อยล้านว่าไง <laughs> พ่อบ้านเราก็ซื้อทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ความหวังของชาติแต่แม่บ้านท่านได้เช็คให้เราอยู่เดี๋ยวแม่บ้านสิได้เช็คให้เราอยู่ว่าเป็นจังไดเดี๋ยวก็เช็คทางออนไลน์ก็ได้สแกนเช็คจังซี่นะ อันมันถือยากหลายนะแม่บ้าน ช่วงต้นปีก็รู้สึกว่าเฮงอยู่เฮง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  ก็ถือเลขอยู่ถือเลขไทยเฮานี่ล่ะถือบ่หลายดอกเทื่อละ2ปอนด์3ปอนด์นี่ล่ะซื้อถือซื้อคิดพ้อซื้อก็ถือจังซี่นะตอนเฮ็ดงานใหม่ๆก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้ถือเลขโดนแล้วว่าซั่น <laughs> คันบ่ได้เฮ็ดงานก็คือสิบ่ได้ดอกเงิน คุยกันเล่นกันหัวซื่อเนาะค่ะเนาะ อัน ลางเทื่อมันก็ฝันเป็นตุเป็นตาโพดเนาะฝันเป็นตุเป็นตาจักสิตีเลขเป็นเลขหยังจังซี่นะก็มัน ตีเลขบ่เป็น คันเว้าพื้นตีเลขคิดพ้อป้าพี่สาวพ่อโลดเพิ่นตีเลขนี่โอ้ยจั่วจั่วจั่วเพิ่นตัวเพิ่นตีเป็นหลาย <laughs> คิดฮอดอยู่ แล้วกลับไปเมืองไทยก็สิ กลับไปปีนี้ก็ พยายามติดต่อ ญาติๆอยู่ดอกคันเพิ่นมาหาได้จังซี้นะเพราะกลับไป2ปีที่แล้วก็บ่ได้พ้อไผเพราะว่ามันกลับไปแค่3อาทิตย์แล้วก็เวลาเฮา พาลูกพาเต้าเที่ยวพานั่นมันเวลาบ่ตรงกันสมมุติว่าเฮานัดพ้อจั่งซี้เพิ่นทางเพิ่นยากจังซี้แหมหรือเพิ่นอยากมาหาเฮาเฮาเพิ่นไปทางอื่นจังซี้แหม มันก็เลยหาเวลาตรงกันยากลางเทื่อกันบ่ได้อยู่ใกล้กันจังซี้นะ เลยปีนี้ก็อยากเพราะว่า40ปีว่าซั่นเถาะ <laughs> ก็เลยอยาก ชวนญาติพี่น้องเพิ่นมากินข้าวอยู่บ้านนำจักหน่อยลองเบิ่งเด้อว่าสิได้บ่เบิ่งก่อนก็สิ ชวนมาเฮ็ดกินอยู่บ้านดอก กว้างอยู่ <laughs> ก็สิเอิ้นพี่น้องเพิ่นมากินมาเล่นจักมื้ออยู่ดอกลองเบิ่งว่าสิได้บ่ถือเลขแน่ๆเนาะก็ไปเที่ยวม่วนๆ <laughs> โอ้เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะว่าลอตเตอรี่อยู่นี่เป็นจังไดแล้วมีจังไดอันนี้ โอ้ยหลายค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ป๊าดตัว โอ้ บ่ได้ตรวจให้เราโดนแล้ว เอามันฮ้อนบ่หรือจังใด นะ คิดเบิ่งว่าซื้อหลายปานใด มื้อนี้วันที่เท่าใด14 Wednesday มันทันได้ฮอดหรือมันฮอดแล้วโอ้กายแล้วตัวนี้ นี่นะคะเป็นจังซี่ อันลอตเตอรี่อยู่นี่อันนี้ซื้อแต่ลอตโต้ Saturday อันนี้มาให้เบิ่งซื่อดอกจักสิถือบ่ถือ ปาดโธ่ หลายคักทันได้เช็คให้เราบ่แม่นถือละติ <laughs> มันสิเป็นจังซี่นะคะ เป็นจังซี่แล้วก็เขาสิมีสแกนมีอันนี้อยู่นี่อันนี้คือซื้อหวยอยู่นี่ซื้อหวยอยู่อังกฤษ ใบหนึ่งกะอันนี้2 ปอนด์2 ปอนด์นี่2 ปอนด์ อันแต่ว่าวันนี้วันใด Euro Million นี่2 ปอนด์ 50เดี๋ยวก็สิเช็คให้เรา คันเฮาเอาไปเช็คอยู่ร้านก็ได้ร้านที่เขามีอันมีรูปจังซี่นี่ ก็เอาไปเช็คแล้วเขาก็สินี่ให้คันถือ จังซี่ก็คันเป็นเงินน้อยๆเฮาก็ขึ้นเงินอยู่หันได้แต่ว่าคันเป็นเงินรางวัลที่หนึ่งที่หยังจังซี่ เขาสิมีเบอร์โทรให้เฮาโทรหา แล้วบาดนี้ เขาสิฮู้พร้อมเด้ เขาสิฮู้พร้อมว่า เฮาซื้ออยู่ไส ซื้ออยู่ machine ตัวใด เพราะว่า ในโค้ดในหยังมันสิบอกว่าสมมุติว่าเฮาซื้ออยู่แถวบ้านนี่เขาก็สิบอกว่า machine เบอร์นั่นเบอร์นี้อยู่ที่อยู่หม้องใดสมมุติว่าเพราะว่ามันเคยมีนะคะบอกเป็นตัวอย่างสิว่า ซุมบ่ซื่อสัตย์ ซุมบ่ซื่อสัตย์อัน จัง พนักงานร้านนี่ล่ะ อันมันมี เพราะว่าเฮาซื้ออยู่ไสเฮาก็สิฮู้มันบอกว่าเฮาซื้ออยู่ไสล่ะเฮายามไปขึ้นเงินเนี่ยเฮาก็สามารถตอบได้ว่าเฮานี่เป็นเจ้าของซื้อจริงโดยบ่ได้เป็นลักของผู้ใดมาเพราะมันเคยมี ตากับยายสองคนเพิ่นซื้อลอตเตอรี่อยู่หม้องอื่นนี่ล่ะ แล้วเพิ่นเลยเอาไปตรวจอีกร้านนึง แล้วเพิ่นเลยถูกรางวัลที่หนึ่งถูกแล้วว่ายามตรวจสแกนให้เฮาได้แล้วเงินมันสิดังนิ่งๆมันสิเป็นเสียงจังซี่ขึ้นบาดนี้ ผู้ชายผู้ที่เป็นพนักงานขายมันปิดเสียงแล้วมันก็ทำท่าว่า บ่ถูกให้มันเอาถิ่มให้บ่จั่งซี้นะ อันตากับยายเฒ่าๆก็เลยว่าเออถิ่มโลดว่าซั่นบ่ถูกก็บ่เป็นหยังเอาถิ่มจังซี้นะ เห็นแม่บ้านบ่เคยเอาให้เขาเจ้าถิ่มนะแม่บ้านเอามาบ้าน <laughs> มาฉีกถิ่มเองเพราะว่าหาลางเทื่อหาเขาโกงเฮาจังซี้นะเพราะว่ามันเคยมีในข่าว บาดนี้พอ หมอนั่นจะเอาไปขึ้นเงิน เขาถามว่าไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ไส ตอบบ่ได้ ซื้ออยู่ไสมื้อใดเวลาเท่าใดตอบบ่ได้ตั๋วไปแล้วมันบ่ถูกเขาก็เลยเซา กลับไป เพราะว่ามันสิมีฮอดเวลาซื้อพู้นล่ะลางเทื่อเพราะมันละเอียดมันเป็นออนไลน์จังซี้นะอยู่ในนี้มันสิมี record มีหยังบอกเวลาบอกหยังซื้อพร้อม บาดนี้ ซื้ออยู่ไสพร้อมอันหม้องใดจังซี้นะบาดนี้ เขาเลยกลับไปเบิ่งในว่าอันโตนี้น่ะมันอยู่ไสแล้วก็กลับไปเบิ่งมื้อนั้นมีจังซั่นมีพ่อใหญ่มาซื้อเขาก็เลยเอาคืนให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เลยได้เงิน นี่เขามียุติธรรมอยู่ดอกเขาอันนี้อยู่ ยุติธรรมมันสันถอดถือแต่ว่ามันก็ เน้นโดนๆเขาสิมีคนถือแต่ว่าถือเนี่ยเป็นเงินหลายเป็นเงินหลายร้อยล้าน ลางคนก็ happy มีความสุขแต่ว่าอยู่นี่จังนึงนะคะบอกไว้ก่อนจังนึงว่าคันคนถือลอตเตอรี่นั่นมันขึ้นอยู่กับเฮาพร้อมว่า อยากออกสื่อบ่อยากออกโทรทัศน์บ่ว่าเฮาถืกรางวัลลางคนเขาก็เงียบ บ่บอก คันแม่บ้านถืกนะแม่บ้านก็สิบ่บอกคือกัน เพราะว่าเป็นหยังที่มันอันตรายคนมาเคาะประตูหน้าบ้านบ้านเฮานี่ บอกชื่อที่อยู่ตำบล บ้านเลขที่เท่าใดนายนั่นนายนี่อยู่บ้านนั่นบ้านนี่ ถูก30 ล้าน100 ล้านจังซี้ มันบ่เป็นผลดีต่อผู้ถูกนะคะเพราะมันอันตราย แต่แม่บ้านก็เพราะว่ามันเป็นหยังติ เพราะว่าตอนนั้นอันนั้นสองผัวเมียที่ว่าเป็นเจ้าของร้านขายของนี่ล่ะ ถูก แล้วเพิ่นเลยออกทางโทรทัศน์นี่ล่ะออกทางสื่อนี่ล่ะว่าถูกเปิดแชมเปญเปิดหยัง บาดนี้เขาเจ้าฮู้แม่นบ่ล่ะมีคนฮู้คนก็ไปขอเงินว่าง่ายสิมีคนไปขอเงินไปขอเงินไปซุมื้อเข้าร้านไปขอเงินบ่ได้ไปซื้อของว่าเงินหลายปานนี้ให้ส่ำนี้บ่ได้บ่จั่งซั้นสิละถูกคุกคามขู่เข็ญลางหลายจนได้ปิดร้านได้เซาเปิดร้าน ได้ย้ายหนีไปอยู่หม้องใหม่ เพราะว่ามันก็สิเกิดอาการว่าคนข้างบ้านก็เกิดอาการอิจฉาโอ้ยถูกเป็นเงินร้อยจังซั่นเงินร้อยล้านจังซั่นจังซี้จังซี้นะ ก็ลางเทื่อคันเฮาเงียบๆ เฮาก็ยังสามารถใช้ชีวิตปกติได้โดยว่าเฮาบ่เสียหมู่ไป ในความคิดของแม่บ้านนะของผู้อื่นเขาอาจสิบ่นี่ ก็บ่แม่นว่าเฮาบ่ให้พ่อให้แม่บ่ให้ญาติพี่น้องดอกหมายถึงว่าเฮา <laughs> ปอกปอกปอกคันถืกอีหลีจังซี้นะ กับในความคิดของแม่บ้านคันถืกเลขหลายๆจังซั่นก็ บ่ออกสื่อนะคะบ่ออกสื่อแต่ก็สิไปรับเงินรับหยังมาเอาค่อยไปซื้อบ้านซื้อบ้านซื้อนั่นซื้อนี่แล้วเงินให้พี่ให้น้องจังซี้นะ มันหลายปานนั้นมันก็ให้ได้ล่ะเนาะคือเป็นจักว่าเท่าใดร้อยล้านปอนด์แล้วคิดเป็นเงินไทยน่ะนะ มันให้ได้อยู่แล้วล่ะอันเป็นเพราะมันเป็นเงินฟรีแม่บ้านให้ได้ ให้ก็บ่ได้ว่าให้ ผู้ละหลายๆดอก คล้ายๆก็ ซอยหม้องหันหม้องนี้ซอยได้ส่ำนั้นส่ำนี้เนี่ยจบจังซี้นะก็ประมาณซอย คำว่าพี่น้องก็อีกพี่น้องแต่ว่าพ่อแม่กับน้องเนี่ยเฮาให้อยู่แล้วจังซี้นะแต่ว่าพี่น้องก็เหลียวเบิ่งอยู่ดอกก็สิให้ผู้ละนิดละหน่อยอยู่ดอกจังซี้นะ <laughs> บ่ได้ขี้ถี่นะบ่ได้ขี้ถี่ แฮ่งบอกตากับยายเนาะก็บ่ฮู้ว่าตากับยายเพิ่นเสียไปกับปู่เนาะ ก็บ่เคยได้ยินว่าทางบ้านเฮ็ดบุญกฐินหาเพิ่นจักเทื่อจั่งซี้นะอาจก็บ่เคยบ่ได้มีเงินเนาะแม่นบ่ล่ะ แม่บ้านก็เคยเว้าเคยกล่าวเคยหยังอยู่ว่าอยากถูกเลขถูกนี่แต่ว่าจะมาถูกด้าม น้อยๆ <laughs> มันบ่เฮ็ดบุญหาบ่พอมันบ่ฮอดดอกบุญกฐินนั่นซั้นดอก อย่างนี้ล่ะมันต้องถือเป็นล้านก็สิเฮ็ดบุญหาได้ซั้นดอก <laughs> เว้าไปแล้วเนาะความหวังของคนเฮาเนาะแต่ว่ายามไปเบิ่งข่าวใน Facebook อันที่ว่าต้นอีหยังอันออก มีหนอออกมาคือองคชาตน่ะแม่แฮงยาวแฮงยาวแฮง หยังยิ่งบ่ายยิ่งยาวว่าซั่น <laughs> อ่านเบิ่งข่าวแต่ละข่าวข่าวอยู่ Facebook แล้วก็หลายๆข่าวโอ้บ่อยากเว้าถึงลางเทื่อก็ปวดหัวเบิ่งแล้วก็สลดใจเอาคุยกันเป็น เรียกน้ำย่อยซิเนาะว่าเป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดงวดนี้ได้เลขหยังเอาเดี๋ยวแม่บ้านบอกของแม่บ้านก่อน แม่บ้านซื้อเลขไว้คือกันห้าถือห้ามีดวงบอกหมู่ก็อย่าซื้อนำหลายเด้อหัวนะ <laughs> เดี๋ยว แม่บ้านซื้อเลขหวานซื้อเลข จัก แม่นบ่ อ๋อซื้อ38 83แล้วก็68ซื้อ3ตัว จักฝันว่าอีหยังดอกตอนนั้นเขาไปเปิดเบิ่งมันฝันตะโดนแล้วฝันเป็นที่จำได้ก็เลยเขาไปก็เลยซื้อกับน้องเพิ่นมีดวงถือกับน้องผู้นี้ล่ะก็เลยซื้อนำประจำบ่แม่นหยังดอกซื้อกับผู้อื่นคนเฮามันต้องมีดวงถือกันนะมันค่อยสิ ถือเลขกันเจ้ามือดวงถือกับเจ้ามือ คือแม่บ้านเคยซื้อกับหมู่อยู่นี่ล่ะอยู่พี่มัดนี่ ซุย อยู่หั่นนั่นจนแบบว่ามันบ่ถือจักเทื่อเสียดายเงินพุ่นเด้ <laughs> ซื้อกับน้องเทื่อแรกถือเทื่อสองมาถือเทื่อสามถือเอาคิดเบิ่งมันมีอยู่บ่ถือต่อกัน 3-4 เทื่อถือกับน้องผู้นี้ ก็เลยเฮาดวงถือกันตัวนี้ก็เลยซื้อแต่กับเราจังซี่นะยังหลายก็ซุยหน้าซุยหลังอยู่แต่ว่าก็ยังถืออยู่จังซี่นะ ซื้อนำกันก็ดวงถือกันจังซี่นะ คันเงินได้มาจาก ถือเลขนี่อย่าไปคิดทีนะคะบ่แม่นว่าซื้อแจกหมู่ดอกหมายถึงว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหรือเอาให้อันนี้นิดๆหน่อยๆอย่าไปคิดที่เงินถือเลขเพราะเป็นเงินลัคกี้เงินเทวดาให้ มาซอยนิดๆหน่อยๆจังซี่เฮาคันถือนิดๆหน่อยๆนะอย่าไปคิดที่จังซั่นจังซี่แม่บ้านบ่ได้คิดที่นะเงินถือเลขนี่ หมายถึงว่าก็ใช้เจ้าของอยู่ล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าให้ผู้นั้นผู้ซื้อเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแม่บ้านก็เฮ็ดอยู่เอาก็พอกันใหม่นะขอให้ทุกคนรวยๆถูกหวยกันทุกคนนะคะ ถูกได้เงินนะ <laughs> บ่มากก็น้อยนะคะขอให้มีความสุขเดี๋ยวแม่บ้านไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะคะก็พอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ให้โชคให้ลาภสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ